สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านครับพี่น้อง มื้อนี้นำพาพี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ พี่น้องเข้ามาวัดบ้านหนองเงินฮ้อย ครับพี่น้อง ก่อนสิไปหน้ามาหลังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ อย่าลืมกดระฆังนะครับพี่น้อง ให้กับช่องหมอลำเทิ่งนะครับพี่น้อง กดระฆังเพื่อแจ้งเตือน ให้คลิปใหม่ๆ ออกมาพี่น้องก็สิได้เบิ่งนะครับ มันก็สิแจ้งเตือน แล้วก็มันก็สิเป็นกำลังใจให้ผู้ถ่ายนำนะครับ ฉะนั้นแล้วก็จั่งอยากให้พี่น้องได้กดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้แน่ กดติดตามนำ บอกพี่บอกน้องเบิ่งช่องหมอลำเทิ่งนะครับ หาแนวดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ มื้อนี้เข้ามาในวัดบ้านหนองเงินฮ้อย เพิ่นเอาบุญกฐินนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อโฮมมื้อรวมนะครับ วันที่ 15 เดือนตุลาคม 2565 ยามมื้อเช้าครับพี่น้องลุกขึ้น หลังจากครูบาอาจารย์เพิ่นฉันจังหันแล้วนะครับพี่น้อง ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาจัดแจงแต่งของ ตอนนี้กำลังแต่งของเด้อท่านผู้ชม กำลัง คุณพ่อ อบต. เพิ่นก็กำลังประกาศนะครับ เนี่ย ประกาศพี่น้องผู้อยู่ในบ้านมีบักฮุ่งบักหอย มีอ้อย มีกล้วย ก็นำเข้ามาประดับประดาเด้อ ว่าซั่น พี่น้องก็ค่อยทยอยทยอยเอามานะครับพี่น้อง มีบักฮุ่งก็เอามา มีบักพร้าวก็เอามานะครับพี่น้อง มีบักนัด มีสับปะรด มีผลไม้หลายๆ อย่างหลายๆ แนวนะครับ ครูบาอาจารย์ก็มาเตรียมของ อันนี้เป็นผ้า ผ้าไตร ผ้าสบง ผ้าจีวรหยังเพิ่นนี่ล่ะ พี่น้องผู้ต้องการอยากร่วมบริจาค อยากร่วมทอดถวายผ้าไตร อยากร่วมถวายผ้าอาบน้ำหรือผ้าสบงนะครับ พี่น้องเพิ่นก็มาบูชา บูชาตามกำลังศรัทธาว่าซั่น ครูบาอาจารย์ว่าเฮามีหน่อยเฮาก็บูชาหน่อยนะครับพี่น้อง การทำบุญนี่บ่ได้บังคับ ผมก็เอาไฟมาติดให้เพิ่นนะครับ เอาไฟมาติดให้อาจารย์ หลอดไฟแสงสีนี่ ตามจริงแล้วตอนนั้นซื้อมาก็ว่าสิมารับงานเฮ็ดกับเครื่องกับหยังนี่แหละนะครับ ผมก็ซื้อเครื่องเสียงมา บัดทีนี้ก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ โอ้ย เจ้าของก็อายุหลายไปนำ แล้วก็ยกตู้บ่ขึ้น ก็เลยบ่รับงานนะครับพี่น้อง มีงานมีการผมบ่รับ แต่ว่าน้องชายเพิ่นรับอยู่ เพิ่นก็ใช้เครื่องของเพิ่นนะครับ มื้อนี้ก็ใช้เครื่องเพิ่นนี่ล่ะ อันนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นกำลังสิตัดดอกไม้ ดอกไม้บ่ว่าสิเป็นดอกไม้สีเงิน บ่ว่าสิเป็นดอกไม้สีทองนะครับ อาจารย์เพิ่นตัดเฮ็ดเป็นรูปธุง รูปธง รูปหยัง รูปสามเหลี่ยมสามหยัง ก็เอาไปห้อยประดับประดา ตอนนี้พวกชาวบ้านนะครับ พ่อออกแม่ออกก็กำลังเริ่มทยอย ทยอยมาตัดนั่นตัดนี่ซอยกันนะครับ เอาหมากไม้มาห้อยนำเลาะข้างกฐิน เอาผู้ใดได้ซองมา ผู้ลางคนก็ได้ปัจจัยมา อันนี้พระพุทธรูป พระพุทธชินสีห์ พระคู่บ้านคู่เมือง นะครับ คู่บ้านคู่เมืองของบ้านหนองเงินฮ้อย ตำบลนากระแสง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี อันนี้นกยูง นกยูงลำแพน เฮาก็เอาอันนั้นบัดนี้ เอาแบงค์เฮา เอาปัจจัยเฮานี่ เอาไปเสียบใส่ไม้ ประดับเป็นหางนกยูงงามๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวกะว่าท่านพี่น้องผู้ชม นี่ท่านพี่น้องก็ไปเบิ่งอยู่ในอันนั้นผม อยู่ในเฟซผมนะครับ ของพ่อใหญ่เสถียร ก้อนคำ หมอลำเทิงนั่นล่ะ พี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอก ผมลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เสียบเงินไปแล้วนะครับ กลับเข้ามาทางต้น ทางกองกฐินเนาะ กองกฐินตอนนี้ของยังบ่ทันหลายเลยพี่น้อง เฮาก็บอกง่ายๆ ว่าเฮาก็เริ่มงานเนาะ เฮาก็เริ่มงาน สวยอยู่ประมาณจัก 2-3 โมงเช้านี่ หมอนก็กำลังเริ่มทยอยทยอยมา ปกติมันเต็มหมดเลยท่านผู้ชม เต็ม เต็ม เต็มในหอกฐิน หอกฐินมันใหญ่ๆ นี่นะครับ ผมพอดีผมติดไฟ ตอนแรกน้องชายเพิ่นว่า อันถ่ายเลยอยู่บ่ บ่ทันถ่ายแล้ว ให้ติดไฟแล้วก่อน ผมก็เลยใช้ เอาหลอดไฟมาติด ติด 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 ดึงสายไฟไปก็เสียบหลอดไฟไป เฮาเบิ่งอยู่ในภาพแนวนี้มันแสงสีมันก็อาจสิบ่คือกันกับเฮาเบิ่งสดเด้ท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเฮาเบิ่งสดนี่แสงสีมันสิออกเป็นสี เป็นสี เป็นสี มันก็สิเป็นแสงสีแดง สีเหลือง สีม่วง สีฟ้า สีเขียว แล้วก็เป็นรูปธงชาติ เป็นรูป โอ้ย หลายๆ สีน่ะ แต่ว่าเวลาเฮามาแนวนี้ บัดนี้เฮาใช้กล้องวาดไปนะครับ ใช้กล้องวาดไปถ่ายไปนี่ สีมันสิบ่ไปนำสีปานใด มันก็สิเป็นสว่างหลาย แต่ว่าก็ตัวสีเหลืองสีฟ้านี่มันก็สิออกเป็นของมันอยู่ดอก แต่ว่าหลอดบางหลอดมันก็สิเป็นสีฟ้ากับสีเหลือง สีฟ้ากับสีขาวจั่งซี้ แต่ว่ามันเวลามันออกมาเป็นอยู่ในภาพนี่ สีมันก็สิออกไปอันนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ในศาลาใหญ่นี่มันเป็นคล้ายๆ กับมุมมืด บัดทีนี้มาเปิดไฟม่วนนี่ขึ้นไปก็เลยเป็นมุมแจ้ง เป็นขยายสว่างแบบมากๆ เลยนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วบริเวณ แต่ว่าบักพร้าวก็ยังบ่ทันหลาย บักฮุ่งก็ยังบ่หลาย เหลียวมันยังสอดหน้าสอดหลังอยู่นะครับ เพราะว่ายังบ่ทันสวยแฮงอยู่ ตอนนี้ก็สวยมาเติบแล้วล่ะ แต่ว่าพี่น้องก็กำลังเริ่มทยอยมา ทยอยมา ทีนี้แหละ หลังจากคลิปนี้ไปแล้ว ผมก็สิพยายามเฮ็ดให้มันได้ต่อๆ กันอยู่ดอกนะครับ ก็สิมี ก่อนสิไปแห่ไปหยังก็สิมีตักบาตรนะครับ ตักบาตรหยาดน้ำซะก่อนแล้วนะครับ ตักบาตรหยาดพกใส่บาตรใส่พกให้ครูบาอาจารย์เพิ่นฉันข้าวแล้ว บาดนี้พวกชาวบ้านก็จั่งค่อยสิ พุ้นละมื้อหน้าพุ้นนะครับ มื้อต่อไปนะครับ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้นั้น ก็สิอยู่ในช่วงระยะที่พี่น้องเอาของ เอิ้นว่ามาเพาะเนาะ ของมาเพาะมาโม่นี่แหละนะครับ ภาษาบ้านผมเอิ้นว่าเอาของมาเพาะ มาโมทนา โมทนาทานเอามาเพาะนี่แหละ เอาข้าวสารที่เป็นกระสอบนี่สิเป็นข้าวสารนะครับ พี่น้อง ข้าวสารเจ้า ข้าวสารเหนียว พี่น้องผู้ใดมีบักพร้าวก็เอาบักพร้าวมาผู้ละเป็นแซงสองแซงพุ้นเด้ บ่แม่นว่าเอามาหน่อยเด้ ผู้ใดมีกล้วยก็เอามาเป็นเครือว่าซั่นนะ กล้วยอ้อยซอยปี ผู้ใดมีหมากไม้หมากตอก ผู้ใดปลูกบักทัน บักทันกับพุทรานี่แหละเนาะ ก็ให้เอามาเป็นผู้ละถุงบักใหญ่พุ้นล่ะ มันจั่งสิได้บุญหลาย มีอ้อยก็ตัดมาเป็นลำ เอามาเบิดลำยอดก็บ่ต้องตัดดอก เอามาสั้นเทอเลอเทเล่อยู่นะครับ บาดนี้ผู้ใดมีกล้วยจั่งซี้ ลางคนก็บ่ต้องตัดต้นมันดอก กล้วยแก่ๆ ส่ำพอดีกับไอ้เฮามา เอามาบ่มเนาะ ให้มันเป็นอันนี้นั่น เฮาก็ตัดมาเบิดเครือเลย เอามาหย่อนเตะเสะตะซาย โอ้ย เป็นตอนซ้อนนี่ท่านผู้ชม ก็สิมีม้วนรูปประดับ ภาพประดับนี่ก็สิบ่ว่าสิเป็นพวกนางมัจฉา พวกเต่า พวกตะขาบ ขี้เข็บบ้านเฮาเอิ้นนะ พวกตะขาบ พวกเต่า พวกนางมัจฉา พวกนี่ละนะครับ บ่อยว่าเอามาห้อยปุ๊บ ก็มีเจ้าภาพมาจองเด้ ให้ขอจองนี่เด้อ ผืนละ 500 ขอจองนี่เด้อ ผืนละ 800 ว่าไปแล้ว ผู้เพิ่นอยากได้เนาะ ผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาไปไว้แล้วมันดีแนวใด ผมก็บ่จักดอกนะครับ แต่ว่าก็สิว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะสักการะบูชาหรือจั่งใดนี่แหละ ผมก็บ่ฮู้นะครับ ครูบาอาจารย์ก็บ่ได้อยู่ซื่อเด้พี่น้องตอนนี้นะครับ อาจารย์ นี่อาจารย์ผู้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้นั่น ก็สิได้ฟ้าวเอาบุญกฐินไว้ เพราะว่าเพิ่นสิไปประเทศอินเดียนะครับ เพิ่นสิไปประเทศอินเดียก็เลย พี่น้องชาวบ้านก็เลยว่า ก็เอาจั่งซี้ติละ คันวันที่ 25 เนาะ เพิ่นสิไปมื้อนี้ก็วันที่ 14 15 ก็ใกล้มื้อละนะครับ เพิ่นก็สิไปเกี่ยวกับงานทางศาสนาล่ะนะครับ พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เป็นพระเถระเนาะ เพิ่นก็เป็นพระผู้ใหญ่ เพิ่นก็ต้องได้ไปต่างประเทศล่ะนะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับการสอบปาฏิโมกข์อิหยังเพิ่นนี่ล่ะ ผมก็บ่ค่อยเข้าใจเรื่องอันภาษาแนวนี้ปานใดนะครับ ท่านผู้ชม ผมก็พยายามอยากศึกษาอยู่ดอก แต่ว่าก็ศึกษาก็บ่ได้เต็มร้อยนะครับ ก็เพียงแต่ฮู้ๆ ว่าเพิ่นสิไปเกี่ยวกับทางกรมการศาสนานี่ล่ะนะครับ ประเทศอินเดีย นี่นั่ง อันนี้อยู่นี่ก็คือท่านผู้ช่วยวิจิตรธานีกับคุณพ่อ อบต. ทองสวนนวลงาม อบต. คูนนะครับ อันนี้เริ่มมาเรื่อยๆ เด้อท่านผู้ชม มีบักนัด มีกล้วยนะครับ มีมะละกอ มีกล้วย มีสับปะรด หมากไม้ภาคเหนือก็พวกบักแอปเปิ้ล พวกบักอีหยังแหล้ว บักลิ้นจี่บ่ บ่แม่นว่าอิหยังก็บักเชอรี่ <laughs> อิหยังเนี่ยเพิ่นว่า ผมก็บ่ค่อยฮู้จักบักไม้ปานใด อันนี้กล้วย กล้วยชาวบ้านเฮานะครับพี่น้อง กล้วยนี่มาตั้งแต่นำโพนนาแน่ มาตั้งแต่นำสวนนำฮั้วแน่ นี่ก็หลายเลยท่านผู้ชม หลาย พวกอ้อยคือกัน เพิ่นปลูกนำหลังบ้านหลังซองนำอันนี้ พี่น้องเบิ่งบักพร้าว บักพร้าวเนี่ย ไทบ้านหนองเงินฮ้อยนี่หลายหลาย ฮอดยามกฐินแนวนี่จั่งฮู้จักว่าบักพร้าวหลายเนาะ โอ้ย รู้สึกว่าบักพร้าว มะละกอหมู่นี่ บักพร้าว บักฮุ่ง บักกล้วย อ้อยจั่งซี้ หลายท่านผู้ชม บัดมีงานแนวนี้ผู้ใดก็เอามา ผู้ใดก็เอามา ลังข้าว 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 ท่าน อบต. กับท่านผู้ช่วยเพิ่นน่ะ ผู้ซอยเพิ่นนั่นนะครับ นั่งเขียนจนบ่หวาดบ่ไหว จนได้ว่า โอ้ย ปวดมือปวดแขน มาซอยแหน่หมอลำเทิ่ง ผมก็ว่า โอ้ย ผมก็หาภาพสวยๆ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ เฮ็ดไปเลย เฮ็ดไปเลย ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งภาพงามๆ อยู่วัดบ้านหนองเงินฮ้อยนี่ล่ะนะครับ คันพี่น้องมีโอกาสได้มาทางอำเภอเดช ว่ามีโอกาสได้มาทางจังหวัดอุบลราชธานี ผ่านมาทางอำเภอเดช แวะเข้ามา พี่น้องแวะเข้ามา มาเบิ่งวัดบ้านหนองเงินฮ้อย รอบบริเวณวัด รอบบริเวณศาลานี่เพิ่นก็มี อิหยังก็เพิ่นเอิ้นเวสสุวรรณเนาะ ยักษ์นะท่านผู้ชม ท้าวเวสสุวรรณ อยู่ 74 องค์นะครับ ยืนรอบศาลาอยู่ 74 องค์หรือ 74 รูป อิหยังนี่ล่ะ ตนบ่เหรอ 74 ตน โอ้ ยักษ์นี่เพิ่นให้เอิ้นว่าตนเนาะ ท้าวเวสสุวรรณมีอยู่ 74 ตนนะครับ มีตนใหญ่ๆ อยู่สองตน มีตนขนาดธรรมดา ผมบ่ได้ออกไปถ่ายท่านผู้ชมเบิ่ง แต่ว่าผมบอกให้ฟังซื่อๆ นะ อันนี้พวกทายกทายิกาเพิ่นก็กำลังสิขัดอันนั้นนะ อันนี้เป็นมัน เอิ้นว่ามันหยัง บ้านเฮาเอิ้นมันแก้ว มันแก้วหรือมันอิหยังนี่นะ ไส้เหลืองๆ ม่วงๆ อิหยังม่วนนี่นะท่านผู้ชม มันเป็นมัน เอิ้นมันเทศบ่เขาเอิ้น หรือจั่งใดนี่ล่ะนะครับ สิแม่นมันเทศนี่ล่ะเนาะ มันแก้ว แต่ว่าผู้ลางคนบอกว่าคันมันแก้วนี่เป็นมันอันนั้นเด้อว่าซั่น มันที่เขาปอกกินน่ะนะ เป็นมันอันอิหยังก็ละ โอ้ย มันอิหยังซ่างหัว กรรมการเพิ่นก็กำลังสิพื้อผ้าขาวม้า แล้วก็เฮ็ดเป็นพับนะครับ ไปพาดนะครับ พี่น้องผู้บางคนก็ได้ผ้าขาวม้ามาเพาะบุญ ผ้าขาวม้าหนึ่งผืน หมอนหนึ่งลูก เสื่อหนึ่งผืน เสื่อสาดบ้านเฮานี่แหละนะครับ เสื่อหนึ่งลูก เสื่อหนึ่งผืน บ่ หมอนหนึ่งลูก แล้วผ้าขาวม้าหนึ่งผืน ข้าวสาร 2 กิโล 3 กิโลก็ว่ากันไป แล้วก็มี หลายอย่างหลายอย่างนะครับ พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพวกเครื่องครัว เป็นเครื่องครัวก็หลายเด้อท่านผู้ชมที่เพิ่นเอามา อาจจะเป็นมีพริกจังซี้นะพี่น้อง ปลาร้าจังซี้ เพิ่นใส่ถุงมาแบบดีเด้ มีเกลือจังซี้ โอ้ มีแต่สิ่งที่เป็นตาออนซอนในผงชูรสจังซี้ บางคนมา บางคนก็มาอันนั้นบัดนี้ บางคนก็ได้อันนั้นมา บางคนก็มีอิหยังก็อันเครื่องครัวนั่นนะ น้ำปลา น้ำมันพืช เป็นจังซี้ โอ้ จั่งแม่นเป็นตาออนซอนนำเพิ่นท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมผู้ใดอยากได้บุญอยากได้ผลานำก็แวะมาเด้อ เพราะว่าเพิ่นเอาคู่ปีเด้อพี่น้อง บุญกฐินบ้านหนองเงินฮ้อย เพิ่นเอาทุกปี โอ้ย พี่น้อง ตอนนี้ฝนตกบัดนี้ ตอนนี้ฝนตกแล้ว ซ่างหัวมันเนาะฝน เฮาถ่ายคลิปเฮาก็ถ่ายไป อัดคลิปเฮาก็อัดไป สาเหตุที่ผมบ่อยากเอาเสียงทั้งนั้นดอก เพราะว่ามันโสกันดัง ผมก็เลยปิดเสียงเพิ่นมาเว้านำ ท่านผู้ชมก็มีโอกาสได้มาทางบ้านหนองเงินฮ้อย ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องก็มาแวะบ้านหนองเงินฮ้อยนะครับ มีบุญมีงานแต่ละเที่ยวนี่ผมก็พยายามประกาศแต่โดนๆ อันนี้ผมก็เคยประกาศให้ท่านผู้ชมได้ฮู้อยู่ว่าสิมีบุญกฐินเด้อ อยู่บ้านหนองเงินฮ้อยเด้อ มื้อวันที่ 15 เด้อ วันที่ 16 เด้อ ผมก็บอกท่านพี่น้องไปทางเฟซเนาะ พ่อใหญ่เสถียร ก้อนคำ หมอลำเทิงนั่นล่ะนะครับ เพราะว่าอยากให้พี่น้องได้มีโอกาสได้เข้ามาทำบุญนำนะครับ อันมาทำบุญนี่เฮามีต้องเอาเงินไปหลายปานใด ผู้ลางคนว่า ไม่จำเป็นมามาก บ่จำเป็นดอกพี่น้อง ขอให้พี่น้องได้มีโอกาสได้มาหากัน มี 5 บาท มี 10 บาทก็ได้ การทำบุญบ่ได้ว่าคันเงินบ่พอหมื่นบ่พอแสนเฮ็ดบุญบ่ได้ บ่มีดอกพี่น้องนะครับ มี 5 บาทก็ทำบุญได้ มี 10 บาทก็ทำบุญได้ บ่ได้ว่าคันมีเงินเป็นหมื่นเงินเป็นแสนเด้อจั่งสิทำบุญได้ เงินน้อยๆ เพิ่นบ่ให้ทำนำเด้ มันบ่มีดอกท่านผู้ชมนะครับ มี 5 บาทก็เฮ็ด 5 บาทตั๊ว เฮาสิไปเฮ็ดเกินกำลังใจเฮา กำลังโตเฮามันบ่ได้ดอกเนาะครับเนาะ มีเล็กๆ น้อยๆ ก็เฮาก็เฮ็ดบุญ มีเงิน 5 บาทแล้วเฮาก็อาจสิไปเฮ็ดอยู่จัก 2 บาท 3 บาท มีเงิน 100 ก็เฮ็ดจัก 10 บาท จัก 20 บาท เหลือจากนั้นก็พอได้เอาไปซื้อกิน ตอนนี้นะครับ ทางครูบาอาจารย์ ตอนนี้ฮอดยามมื้อแลงแล้วเด้ท่านผู้ชม ครูบาอาจารย์ก็สิมาสวดนะครับ มาสวดมงคล เอิ้นว่าสวดมงคลนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องชาวบ้าน ตอนนี้ก็สิฮอดยามมื้อแลงแล้วล่ะนะครับ ก็มีการสวดมหามงคล เพื่อปัดเป่าสิ่งที่บ่ดีบ่งาม อันใดมันบ่ดีก็ไล่มันหนีไปทางอื่น เอาแต่ของดีๆ งามๆ เฮ็ดให้พี่น้องบ้านเฮาร่ำๆ รวยๆ ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมคันมาถ่ายอยู่ในวงการแบบคนหลายๆ จังซี่นะครับ เสียงมันอ่อนอัว ซึ่งอยู่ในศาลาเสียงมันก็อ่อนอัวแน่นะครับ แต่ว่าอีกคลิปต่อไปนี่ บางรอบบางเที่ยวก็สิพยายามให้พี่น้องได้ยินเสียงซอกแซกออกไปทางนอกนำอยู่ดอก แต่ว่าบางคลิปบางตอนนี่เฮาก็ต้องตัดเสียงเพิ่นออก สาเหตุที่ตัดออกก็เพราะว่าลางเทื่อก็โวเวโวเวโวเวนะครับ การเว้าการคุยกันคนหลายก็เว้ายากแน่เนาะ มื้อนี้ผมก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ให้พี่น้องได้บุญนำหลายๆ เด้อ พี่น้องผู้เบิ่งคลิปหมอลำเทิ่งก็ให้อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน ความเจ็บก็อย่าได้เด้อ ความไข้ก็อย่ามีเด้อ นอนหลับก็ให้พี่น้องได้เงินหมื่นแล้วพี่น้อง นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน พี่น้องแบมือไปก็ให้ได้แก้วคาล้าน ทุกท่านออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง ให้มีผู้เอาเงินเอาคำมาให้เด้อ สวัสดีครับ